คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณค่าตอบแทนรายเดือนแก่เจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมวงเงินกว่า300ล้านบาทขณะที่คณะสงฆ์ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยคลี่คลายปัญหาซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาพระพุทธศาสนาในไทย
นางพวงเพชร จุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อเป็นค่าตอบแทนรายเดือนแก่เจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมจำนวน 3,320 อัตรา วงเงิน 346,726,400 บาท ตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอ อีกทั้งยังรับข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในการลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากพระเถรานุเถระจากวัดทั่วประเทศเพื่อรวบรวมข้อเสนอแนะมาแก้ไขปัญหากิจการคณะสงฆ์โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณของการศึกษาพระปริยัติธรรมที่ยังไม่เคยได้รับส่งผลกระทบต่อการบริหารการศึกษาของคณะสงฆ์พร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจหรือจะเร่งแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีด้านพระราชวัชรสารบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจร.เปิดเผยว่าได้รับคำยืนยันจากนางพวงเพชรจุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เข้าร่วมแถลงข่าวจัดงาน 338 ปีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารว่ารัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะเข้าไปแก้ไขและช่วยเหลือคณะสงฆ์ทั้งเรื่องของงบโรงเรียนพระปริยัติธรรมและปัญหาต่างๆเมื่อทราบมติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติงบประมาณดังกล่าวเป็นค่าตอบแทนรายเดือนแก่เจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมจึงสอบถามไปยังทุกศูนย์ทั่วประเทศต่างอนุโมทนาสาธุการดำเนินงานของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของคณะสงฆ์เป็นการปลดล็อกปัญหาต่างๆที่ค้างคามาอย่างยาวนานโดยหลังจากนี้คาดหวังว่าจะมีนโยบายที่นำไปสู่การพัฒนาคณะสงฆ์ในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องผมธิดา ทิพยานนท์รายงานค่ะ